สวัสดีเพื่อนชาวเกม Genshin Impact ทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับผม OverMos Channel และก็ในคลิปนี้เราจะมาไกด์รีวิว test ตัวละคร Durin ตัวละครตัวใหม่ประจำ patch จันทราที่ สาม เนาะตัวของ Durin เนี่ยมาเป็นตัวละคร ซัพ DPS ธาตุไฟ นอกสนามฮะ เสริม damage ได้ แปะธาตุได้ แล้วก็มีลดต้านทานให้กับปาร์ตี้ให้กับทีมด้วยเรียกว่าเป็นตัวละครเนี่ยที่ค่อนข้างครบเครื่อง ใช้งานง่ายแล้วก็ไปได้หลากหลายปาร์ตี้เนาะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาไกด์มา test กันฮะ สกิลพรสวรรค์กลุ่มดาว รวมไปถึงฮะแนวทางการปั้นการเล่นการจัดทีมของตัวละคร Durin แล้วก็จะมีการ test damage ของตัวละคร Durin ด้วย แล้วก็ช่วงท้ายฮะเราจะมาสรุปการตัวของ Durin เนี่ยคุ้มค่าน่าเปิดน่าสุ่มเอาไว้มากน้อยแค่ไหนเนาะ เช่นเคยเลยก่อนไปชมกันก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไปชมมาเลยฮะสำหรับก่อนอื่นเลยนะฮะผมพามาดูที่ค่า stat ที่ผมใช้ test ตัวละคร Durin ทั้งหมดในคลิปนี้เนาะผมอัพอยู่ที่เวล เก้าสิบ นะฮะพลังโจมตี สองพัน cri rate เก้าสิบ cri damage สองร้อย แล้วก็พลังงานเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ฮะใช้เป็นอาวุธประจำตัวอัพตันแล้วขัดหนึ่งเวล เก้าสิบ artifact เนี่ยผมใช้เป็นเซต emblem เนาะกลุ่มดาว สี่ศูนย์พรสวรรค์ก็อัพตันแล้วฮะหนึ่ง สิบ สิบ อันนี้เนี่ยเราใช้ test ทั้ง damage และก็ทีมทั้งหมดเลยในคลิปนี้เนาะสำหรับในส่วนอย่างแรกเลย เรามาดูกันที่สกิล mechanic พรสวรรค์ของตัวละคร Durin กันเนาะตัวของ Durin เนี่ยจุดเด่นฮะน้องจะมาเป็นตัวละคร ซัพ DPS ธาตุไฟ ที่มีการเล่นเนี่ยเน้นไปที่การใช้งานท่าไม้ตายจากนอกสนามเป็นหลักเนาะแล้วก็เล่นง่ายไปได้หลายทีมด้วย แล้วก็มีเรื่องของการใช้งานโหมดต่างๆฮะเป็นโหมดแสงแล้วก็โหมดมืด หรืออะไรคนเนี่ยอาจจะเรียกว่าเป็นร่างดำร่างขาวแบบนี้ก็ได้ฮะทีนี้เรามาดูกันที่ mechanic สกิลกัน การโจมตีปกติเนี่ยไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษฮะเราจะดูกันที่สกิลธาตุสกิลธาตุเนี่ยเราสามารถเลือกโหมดการเล่นของตัวละคร Durin ได้ ก็จะมีอยู่ที่ สอง โหมดเนาะเป็นโหมดแสงและก็โหมดมืดประมาณนี้ โดยวิธีการกดแต่ละโหมดเนี่ยง่ายมากฮะให้เรากดใช้งานสกิลธาตุก่อน หนึ่ง ครั้ง หลังจากนั้นให้เราเลือกฮะถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปโหมดแสงเนี่ยให้กดสกิลธาตุซ้ำอีกหนึ่งครั้งฮะเราก็เข้าสู่โหมดแสงเรียบร้อยแล้วแอนิเมชันก็เป็นไปตามภาพเลยในส่วนของโหมดแสงเนาะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเข้าเป็นโหมดมืดเนี่ยก็ง่ายๆฮะให้กดสกิลธาตุก่อนหนึ่งครั้งเหมือนเดิม ครั้งต่อมาให้เรากดไปที่การโจมตีปกติ เราได้เข้าสู่โหมดมืดเรียบร้อยแล้ว ซึ่งโหมดมืดกับโหมดแสงเนี่ยความแตกต่างฮะมาต่างกันที่ตอนที่เราไปใช้งานท่าไม้ตายเนาะมันจะต่างกันคนละรูปแบบฮะก็จะเป็นประมาณนี้เลยระหว่างโหมดแสงกับโหมดมืด ทีนี้ฮะสกิลธาตุเนี่ยมันมีความพิเศษอยู่อีกหนึ่งอย่างด้วย ถ้าเกิดว่าเราเข้าสู่โหมดใดโหมดหนึ่งไปแล้วเนี่ยมันจะมีการช่วย gen ค่าพลังงานด้วยเป็นหน่วยเลยนะฮะถือว่าเยอะมากใครอัพตันเนี่ยได้ถึง สามสิบสาม หน่วยเท่ากับว่าตอนใช้งานจริง ulti เราเนี่ยจาก เจ็ดสิบ เนี่ยเราอยู่แค่ สามสิบเจ็ด หน่วยเท่านั้น ulti คือจะเก็บได้ง่ายมากๆเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะฮะเรามาพูดถึงสกิลท่าไม้ตายหรือว่า ulti กันฮะ ulti เนี่ยจะมีระยะเวลาอยู่ค่อนข้างนานเลยฮะอยู่ถึง ยี่สิบ วินาทีแถม cooldown เนี่ยมันต่ำกว่าระยะเวลาด้วยเท่ากับว่าเราสามารถ up time ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วนสกิลได้ลื่นๆเราจะมีธาตุไฟแปะได้นอกสนามทั้งหมดเลยทีนี้ฮะเรามาดูกันที่โหมดของท่าไม้ตายกันมันจะแตกต่างกันฮะและก็แต่ละโหมดของท่าไม้ตายเนี่ยมันจะมี buff จากพรสวรรค์ตามภาพตรงนี้ด้วยเพิ่มเติมเข้าไปฮะเริ่มดูกันที่โหมดแสงก่อนเลยถ้าเกิดว่าเราใช้งานในส่วนของโหมดแสงเนาะก็คือการกดใช้งานสกิลธาตุสองครั้งนะฮะแล้วก็ท่าไม้ตายพอเข้าโหมดแสงแล้วเนี่ยตัวของ Durin จะไปในส่วนของการ buff เพื่อนเป็นหลักนะฮะการโจมตีเนี่ยจะเป็นการโจมตีธาตุไฟ เอ โอ อี วงกว้างฮะระเบิดที่ตัวของ monster เรื่อยๆเรื่อยๆค่อนข้างถี่นะฮะซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาธาตุอื่นๆไปผสมเนี่ยพวกธาตุหินธาตุลมธาตุไฟฟ้าหรือว่าธาตุไม้เนี่ยอะไรก็ตามยกเว้นธาตุน้ำกับธาตุน้ำแข็งเนาะตรงนี้มันจะมีการลดต้านทานทั้งธาตุไฟและธาตุเกี่ยวข้องด้วยอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าลดได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันฮะทีนี้เรามาดูที่อีกหนึ่งโหมดฮะก็คือโหมดมืดโหมดมืดเนี่ย Durin จะเน้นฮะทำ combo ระเหยและก็ละลายเองฮะเพราะว่า Durin เนี่ยเขาจะมี buff ด้วยในส่วนของตรงนี้ฮะก็คือทำให้ตัวเองเนี่ยทำ combo ระเหยกับละลายแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ย้ำอีกครั้งฮะเฉพาะตัวของ Durin เองเท่านั้นฮะคนอื่นคือไม่นับเนาะแล้วก็รูปแบบท่าไม้ตายเนี่ยมันจะเปลี่ยนฮะเป็นการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวล็อกเป้าใส่ตัวของ monster ฮะซึ่งการล็อกเป้าเนี่ยมันจะยิงออกเองแบบอัตโนมัตินะฮะเราไม่ต้อง action เนาะมันยิงเรื่อยๆ auto อัตโนมัติแล้วก็ติดตาม monster ด้วยซึ่งระยะก็ค่อนข้างไกลพอสมควรยิงเป็นกระสุนไฟเรื่อยๆเน้นทำ damage ก็คือเรียกได้ว่าโหมดมืดเนี่ยเราจะเน้นปิด combo หรือว่าเน้นทำ damage แรงๆกับตัวของ monster ฮะเพราะว่าในส่วนของตัวคูณเนี่ยโหมดมืดก็จะแรงกว่าโหมดแสงด้วยเป็นประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับพรสวรรค์ที่เหลือเนี่ยมี buff เพิ่มเติมค่อนข้างเยอะเหมือนกันฮะเริ่มดูกันที่อันแรกอันนี้เลยอันนี้เนี่ยเอาแบบสั้นๆเข้าใจง่ายเมื่อเรากดใช้งานท่าไม้ตายแล้วจะเป็นโหมดไหนก็ตามฮะแล้วแต่เลยเราจะรับตัวของ stack อยู่ที่ สิบ ขั้นเมื่อโจมตีใส่ศัตรูมันจะมีการ buff damage ฮะตัวคูณตามค่า เอ ที เค เนาะเอาง่ายๆถ้าเกิดว่าเราอยากได้ buff เต็ม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะเราต้องทำพลังโจมตีอยู่ที่ สองพันห้าร้อย buff เราจะเต็มแล้ว แล้วก็วิธีการใช้เนี่ยใช้ หนึ่ง ครั้งก็จะเป็นการใช้ หนึ่ง stack ไป ต่อให้โดน monster หลายตัวพร้อมกันเนี่ยก็เสียแค่หนึ่ง stack ถือว่าค่อนข้างดีนะฮะ แล้วก็ในส่วนความสามารถอันต่อไปนะฮะจะเป็นเรื่องของการจัดทีมแล้ว ถ้าเกิดว่าเราจัดทีมเป็นสันพ้องแบบใหม่ฮะตัวละครมนตาหรือว่าเป็นแก๊งแม่มดเนี่ยเราจะได้ buff เพิ่มเติมที่พรสวรรค์อันแรกเราได้คุยกันไปแล้วฮะก็คือลดต้านทานเนี่ยจาก ยี่สิบ เราจะกลายเป็น สามสิบห้า แล้วก็ buff damage ตัวเองเนี่ยเราจะกลายเป็น เจ็ดสิบ ก็คือจะแรงขึ้น buff ได้มากยิ่งขึ้นด้วยจะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ในส่วนถัดไปนะฮะเรามาคุยถึงโบนัสการจัดทีมหรือว่าสันพ้องแม่มดที่ได้พูดไปเมื่อกี้ฮะมันทำงานยังไงมันเป็นแบบไหนเนาะสันพ้องว่าเนี่ยเราแค่ใส่ฮะตัวละครมนตาอย่างน้อยสองคนลงไปอย่างนี้เนี่ยผมใส่เป็น Venti กับ Durin เนาะเอฟเฟกต์เนี่ยจะทำงานเรียบร้อยแล้วซึ่งเอฟเฟกต์ของแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันแตกต่างกันไปฮะโดยวิธีการนะฮะที่เราเนี่ยจะได้สันพ้องมาเราต้องไปทำ quest ของการบ้านแม่มดก่อนฮะซึ่งก็จะมี quest เด้งขึ้นมาให้เราเข้าไปทำฮะเราก็เข้าไปทำเปิด quest ให้เรียบร้อยพอเราเปิด quest เรียบร้อยเนี่ยมันจะได้ตัวของสมุดหนังสือมาในส่วนหน้าตาของแบบฝึกหัดก็จะเป็นประมาณครับมีตัวละครประมาณแปดตัวละครด้วยกันเนาะที่สำคัญเราทำได้เนี่ย quest ต้องมีเงื่อนไขฮะเลเวลเกินเจ็ดสิบขึ้นไปแล้วเข้าไปทำเสร็จแล้วฮะก็จะได้ตัวละครสัตว์พ้องแม่มดเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะเราจะมาเปรียบเทียบความแตกต่างกันในโหมดท่าไม้ตายเนาะระหว่างโหมดแสงกับโหมดมืดเนี่ยมันต่างกันยังไงเราจะใช้งานโหมดไหนให้เหมาะมากกว่าฮะเริ่มดูกันที่โหมดแสงเลยโหมดแสงเนี่ยทางด้านตัวคูณหรือว่า damage เนี่ยมันจะน้อยกว่าตัวของโหมดมืดเนาะ damage เนี่ยโหมดมืดตัวคูณจะเยอะกว่า damage ก็จะแรงกว่าฮะทีนี้มาดูที่การทำ damage การทำ damage เนี่ยโหมดแสงจะมีความถี่มากกว่าฮะโดย damage เนี่ยจะออกทุกวินาทีเลยหนึ่งวิออกครั้งหนึ่งหนึ่งวิออกครั้งหนึ่งแต่ว่าโหมดมืดเนี่ยมันจะออกช้ากว่าแค่เล็กน้อยฮะประมาณ หนึ่งจุดห้า วิหรือว่า หนึ่งจุดสองห้า ก็คือจะช้ามากกว่าความถี่เนี่ยโหมดแสงจะมีมากกว่าเนาะแล้วก็เรื่องการแปะธาตุแน่นอนฮะการแปะธาตุเนี่ยจะเหมือนกันเลยเป็นการแปะแบบครั้งเว้นครั้ง ไอ ซี ดี จะเป็นประมาณนี้โดยโหมดแสงเนี่ยความไวจะเยอะกว่าก็สองวิจะแปะได้ครั้งหนึ่งเนาะส่วนโหมดห้ากับโหมดมืดเนี่ยมันจะเป็น สองจุดห้า วิแปะได้ครั้งหนึ่งแล้วก็ ไอ ซี ดี ที่บอกไปเหมือนเดิมเลยฮะเป็นครั้งเว้นครั้งเหมือนกันเลยเนาะทีนี้ฮะถ้าเกิดว่าเราอยากจะเน้นการแปะธาตุเนี่ยแนะนำว่าให้เน้นไปที่โหมดแสงฮะแล้วก็ว่าเราอยากจะเน้นการปิดธาตุแรงๆก็เน้นไปที่โหมดมืดเนาะถัดมาฮะเรื่องของการ buff แน่นอนโหมดแสงเนี่ยจะมีการลดต้านทานสูงสุดก็อยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยแต่ว่าโหมดมืดเนี่ยจะไม่ได้มี buff เพื่อนฮะแต่ว่าจะเป็นการ buff ตัวเองเพิ่ม damage ระเหยละลายไปถือว่าค่อนข้างแรงเลย เจ็ด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จำนวนครั้งเนี่ยในการทำ damage เนี่ยโหมดแสงจะเยอะกว่าด้วยในหนึ่ง rotation เนาะหรือว่าหนึ่งท่าไม้ตายจนครบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ครั้งได้ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นโหมดมืดจะอยู่ที่ สิบหก ครั้งก็จะเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นในสุภาพรวมเลย ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะใช้โหมดแสงฮะให้เน้นไปที่การแปะธาตุการ buff เพื่อน การลดต้านทานเป็นหลักเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้โหมดมืดเนี่ยให้เน้นไปที่การทำ damage ของตัวละคร Durin คือเน้นแรงเป็นหลักฮะทำ combo ระเหยละลายเป็นคนปิด combo เองประมาณนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะเราจะมา test damage ตัวละคร Durin กันโหมดแสงกับโหมดมืดเนี่ย damage ของ Durin จะได้ประมาณนะฮะเริ่มดูกันที่โหมดแสงเขาเลยโหมดแสงเนี่ยผมจะเน้นไปที่ damage ของตัวละคร Durin อย่างเดียวเลยฮะ damage เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีพอสมควรเลยมาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพัน ซึ่งเป็นโหมดแสงนะฮะก็จะมีการทำ combo เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกหนึ่งวินาที ถือว่าค่อนข้างถี่เหมือนกันทีละ สองหมื่นสามพัน ฮะถ้าเกิดว่าเราลองทำ damage Durin โดยที่ไม่ได้จัดทีมสรรพ้องแม่มดฮะก็คือลดต้านทานเนี่ยมันจะ drop ลงมา มันจะน้อยลงมาฮะ damage ของ Durin ก็ตกลงมาด้วยเพราะว่าลดต้านทานมันน้อยลงเนาะก็จาก สองหมื่นสามพัน เนี่ยจะเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน หายไปประมาณ สี่ถึงห้าพัน เลย ผมจึงมองว่าถ้าให้ดีเนี่ยควรจะจัดทีมแม่มดก็จะเหมาะมากที่สุดฮะ damage ของ Durin เนี่ยในทีมนี้ที่เป็น overload ของผมฮะก็จะได้อยู่ที่ราวๆประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน เกือบเกือบ ห้าหมื่น โดยการแปะท่าเรื่อยๆทุกหนึ่งเวทีเป็น เอ โอ อี ด้วย ผมมองว่า damage ถือว่าใช้ได้เลย ทีนี้ในส่วนต่อไปนะครับผมพามาดูกันที่ Durin ในโหมดมืดกันบ้าง damage จะประมาณไหนสำหรับโหมดมืดฮะทางด้านของระเหยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น กว่าฮะ หกหมื่นห้าพัน หกหมื่นหกพัน ประมาณนี้ แล้วก็ damage ปกติเนี่ยที่มันไม่ติด combo ท่าเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน เพราะว่าตัวคูณเนี่ยมันเยอะกว่านะฮะมันก็เลยแรงกว่าโหมดแสงเนาะทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็น combo ละลายล่ะเล่นกันท่าน้ำแข็งถือว่าค่อนข้างแรงเหมือนกันฮะก็คือราวๆ แปดหมื่นแปดพัน เลยเกือบเกือบ เก้าหมื่น เกือบแสนเลยฮะทีนี้ฮะถ้าเกิดว่าเราไม่เล่นทีมแม่มดเนี่ย damage ก็จะ drop ลงมาก็อยู่ที่ระเหยประมาณ ห้าหมื่น ละลายก็ประมาณ หกหมื่น กว่า ซึ่งหายเยอะเหมือนกันหายเนี่ยประมาณหมื่นกว่า สองหมื่น เลย ผมจึงมองว่าเหมือนเดิมฮะแนะนำให้จัดทีมแม่มดให้ได้จะดีที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าใครเล่นทีมแม่มดไม่ได้จริงผมก็มองว่าสามารถใช้งานได้เนาะทีนี้ฮะพอเนี่ยไปใส่แบบ full team ซึ่งมันเป็นการ set up buff นู่น buff นี่เนี่ยแล้วแต่ว่าใครจะ buff เยอะ buff น้อยฮะอย่างผมเนี่ยก็ระเหินละลายประมาณ สองแสน กว่า สามแสน หรือบางคนเนี่ย set up ไปดี set up สวยมากๆแล้วก็ตัวบงตัว buff เยอะเนี่ยอาจจะไปถึง สามแสน กว่า สี่แสน ผมก็มองว่าเป็นไม่ได้เลยโหมดนี้ Durin ถือว่าค่อนข้างแรงมากๆฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะเราจะมา test เทียบ damage ของอาวุธกันบ้าง ว่าระหว่าง buff แล้วก็ damage เนี่ยของประจำตัวกับอันอื่นมันจะประมาณไหน ประจำตัวเนี่ยมันจำเป็นต้องเปิดหรือเปล่าฮะเรามาดูกันที่อันแรกกันเลยจะเป็นทีมที่ใช้ประจำตัวและทีมเนี่ยผมใช้เป็นทีม Overload ของ Varesa แล้วกันฮะดูกันที่ damage ในโหมดแสงด้านการ buff เพื่อนก่อนเลย damage Varesa ของผมเนี่ยจะทุ่มอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น นิดๆฮะประมาณนี้เน้นกันที่ buff Durin อย่างเดียวเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเน้นไปทำ damage เอง Durin เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน หกหมื่น ประมาณนี้ หกหมื่น กว่าๆฮะในส่วนของการทำ damage ฮะถ้าเกิดว่าเราถอดประจำตัวออกล่ะใส่เป็นดาบอื่นๆฮะพวกดาบ crit rate ดาบ crit damage ที่ไม่ได้มีการ buff เพื่อนเนี่ย damage ฮะในส่วนของตัว DPS ทีม Varesa ผมเนี่ยจะตกลงไปนิดหน่อยฮะก็อยู่ที่ประมาณแสนสองเพราะว่าดาบเนี่ยมันยับ เอ ที เค ของคนยืนสนามด้วยก็จะเป็นประมาณนี้ลดลงไปไม่เยอะฮะด้าน damage ของ Durin ลดลงไปพอสมควรเหมือนกันก็จาก สองหมื่นห้าพัน ก็อยู่ที่ สองหมื่น แล้วก็เป็น ห้าหมื่น กว่าหายไปประมาณหลักพันถึงเกือบหมื่นเลยถ้าเกิดว่าเรา full buff เนี่ยก็อาจจะหายไปเยอะกว่านี้แต่ผมก็มองว่าภาพรวมดาบอื่นๆฮะถ้าเกิดว่าใครมีดาบห้าดาวเนี่ยผมก็มองว่าใช้งานได้ไม่ถึงขั้นจำเป็นต้องเปิดประจำตัวเลยฮะถ้าเกิดว่าใครไม่ติดเรื่องแฟชั่นเนาะอาจจะเชียร์ไปทางกลุ่มดาวมากกว่าฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาที่แนวทางการเล่นตัวละคร Durin กันบอกแล้วว่าเล่นได้ง่ายมากวิธีการเล่นฮะจะมีอยู่ที่สองรูปแบบก็คือโหมดแสงกับโหมดมืดก็คือจบเลยฮะโหมดแสงเนี่ยวิธีการกดง่ายๆกด E แล้วก็ E หนึ่งครั้งแล้วกดใช้งานท่าไม่ตายแล้วก็สลับตัวออกได้เลยเราสามารถกดใช้งาน Durin เนี่ยเป็นตัวละครตัวแรกได้เพราะว่า ulti อยู่ค่อนข้างนานฮะครบหนึ่ง rotation แน่นอนแล้วก็โหมดแสงเนี่ยเราจะเน้น buff เพื่อนเป็นหลักเนาะทีนี้เรามาดูที่โหมดมืดโหมดมืดก็ง่ายเลยฮะแค่เรากด E กดโจมตีปกติหนึ่งครั้งแล้วกด Q ฮะแล้วก็สลับตัวออกเหมือนกันเลยแค่เปลี่ยนจากการกด skill ธาตุครั้งหนึ่งเป็นการกดโจมตีปกติเนาะแล้วก็โหมดมืดเนี่ยเราจะเน้นเล่นกับธาตุน้ำธาตุน้ำแข็งฮะคือเน้นทำ damage และเหอละลายของตัว Durin เป็นหลักฮะเป็นโหมด DPS ก็คือจบแล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะมีข้อควรระวังแล้วก็เทคนิคในการใช้งานในการเล่นด้วยข้อควรระวังเนี่ยแน่นอนฮะในการกดเลือกโหมดหลายๆคนอาจจะกดผิดฮะก็คือมันต้อง E แล้วก็เลือกเลยฮะว่าจะ E หรือว่าตีปกติไปโหมดแสงหรือว่าโหมดมืดก็ให้ระวังฮะด้านการกดผิดกดบืนด้วยผมก็แรกๆเนี่ยกดผิดค่อนข้างบ่อยฮะแล้วก็โฟกัสฮะกดให้ถูกโหมดเท่านี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเล่นได้ง่ายๆไม่ยากนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยเรื่องการจัดทีมฮะถ้าเกิดว่าใครอยากจัดทีมเอา buff เต็มเนี่ยเราต้องใส่ทีมแก๊งแม่มดฮะอย่างเช่นฮะใส่พวกอัลเบโดใส่พวกครีใส่พวก Venti โมนาอะไรประมาณนี้ใส่เข้าไปฮะ เราก็จะได้ในส่วนของสั่นพ้องไม่หมดแล้ว buff เราก็จะได้เพิ่มขึ้นประมาณนี้ฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะจะมีเทคนิคเล็กน้อยด้วยในการเล่นโหมดแสงฮะ ถ้าเกิดว่าใครอยากเข้า Durin โหมดแสง buff เพื่อนเนี่ยได้ด้วยความรวดเร็วฮะ ให้กดใช้งานท่าไม้ตายเลย เราไม่จำเป็นต้องกด skill เข้าโหมดแสงก่อนฮะ ถ้าเกิดว่าเรากด Q ทันทีเลยเนี่ย Durin จะเข้าสู่โหมดแสงโดยอัตโนมัติฮะ แอนิเมชันหรือการ set up เนี่ยเราจะไวขึ้นแบบมากๆ แล้วก็เล่นตัวละครตัวอื่นได้เลย หรือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการจะเก็บ อี อาร์ จริงและ ulti เราเต็มอยู่แล้ว ก็สามารถกดได้ก่อนเลย หรือว่ากด E ก่อน หนึ่ง ครั้ง แล้วก็ค่อย Q แล้วกลับมา E ก่อน หนึ่ง ครั้ง เพื่อเก็บพลังงานก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าใครจะเล่นโหมดมืด ก็ยังคงจะเป็นฮะ ต้องกด E แล้วก็ตีปกติอยู่นะ อันนี้คือเฉพาะโหมดแสงเนาะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาที่แนวทางการปั้นตัวละคร Durin กันฮะ ว่า Durin เนี่ยจะปั้นยังไงให้เก่งที่สุดฮะ เริ่มมาที่ stat สำคัญกันเลย ตัวของ Durin เนี่ยเราจะเน้นไปที่ค่าพลังโจมตีพยายามให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้ หรือว่าใกล้ สองพันห้าร้อย ให้ได้มากที่สุดเนาะ แล้วก็ crit rate crit damage เนี่ยผมเชื่อว่าเราควรจะ balance มาเหมือนตัวละคร damage ทั่วไปเลยฮะ crit rate เจ็ดสิบ แปดสิบ crit damage ก็เอาตามที่ไหวประมาณนี้ แล้วก็ค่าฟื้นฟูพลังงาน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งค่าที่สำคัญเหมือนกัน เราต้องทำพลังงานพอกด ulti ให้ได้ทุก rotation เนาะ และก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาดูที่อาวุธของตัวละคร Durin กันแน่นอนฮะดีสุดเลยจะเป็นอาวุธประจำตัวของตัวละคร Durin เนาะถือว่าแฟชั่นก็ค่อนข้างเข้าด้วย buff ก็ค่อนข้างเข้าทั้งหมดเลยฮะทีนี้ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ได้เปิดอาวุธประจำตัว ผมมองว่า Durin เนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้อันอื่นได้ค่อนข้างเยอะมากๆเหมือนกันฮะเริ่มดูกันที่ตามภาพเลย อย่างตัวของ Rank S เนี่ยที่เป็นอาวุธห้าดาว แน่นอนฮะประจำตัวดีสุด ใครที่มีสามารถใช้งานดาบ crit rate ดาบ crit damage ได้ อย่างเช่นฮะดาบมิสเมเตอร์ ดาบม่วงของอายากะ ดาบสีฟ้าของอายาโตะ หรือจะเป็นดาบเจดก็ได้ ได้ค่า crit rate ค่อนข้างเยอะ หรือแม้กระทั่งดาบประจำตัวสเกิร์ต ดาบของคอริน ดาบของพี่แต้ม หรืออื่นๆเนี่ยที่เป็นค่า crit rate ค่า crit damage ผมมองว่าตัวของ Durin ที่เป็นดาบห้าดาวเนี่ยก็คือสามารถใช้งานได้ทั้งหมดนะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มีดาบห้าดาว ก็จะเป็นหน้าของดาบสี่ดาวฮะ ดีมากๆเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีดาบบูแฟง หรือคือดาบ บี พี อันใหม่ขัดห้านะฮะ ถือว่าแรงมากๆเหมือนกัน เรียกว่าเทียบเท่าห้าดาวบางอันได้เลยฮะ อันนี้ถือว่าค่อนข้างเหมาะ สามารถใช้งานได้เลย หรือใครฮะที่เป็นสายฟรีจะใช้เป็นดาบ craft ของเมืองฟอร์เทนก็ได้ อันนี้ก็ดีมากเช่นเดียวกันเนาะ เอามาขัดห้าฮะ หรือใครมีดาบฟรีอันนึงที่ได้จาก quest แล้วก็เปิดจากตัวของตู้กาชามาขัดห้าเนี่ย เป็นดาบอันนี้ก็คือสามารถใช้งานได้ค่อนข้างดีเหมือนกันเนาะ ส่วนอันด้านล่างลงมาเนี่ยอาจจะใช้งานได้ แต่ส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ฮะ เชียร์เป็นสามอันด้านบนที่เป็นสี่ดาว หรือไม่งั้นก็เป็นห้าดาวไปเลย ก็จะเหมาะมากกว่าฮะ อันแนะนำก็จะเป็นอันด้านบนเนาะ ประจำตัว แล้วก็ดาบ crit rate crit damage ที่เป็นห้าดาว แล้วก็เป็น บี พี แล้วก็เป็นดาบ craft ประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยเราจะมาดูกันที่ Artifact กันบ้าง ว่าตัวของ Durin เราจะเซต Artifact ประมาณไหนดีเนาะ จากภาพเลยนะฮะ เซตที่ผมแนะนำมากสุดเลยจะให้อยู่ที่ สอง เซตฮะ เป็นเซต สี่ Emblem แล้วก็ สี่ Noblesse ฮะ ส่วนตัวผมเนี่ยค่อนข้างชอบ สี่ Emblem มากกว่า เพราะว่าหลายคนเนี่ยน่าจะฟาร์มเซต Emblem มาค่อนข้างเยอะ มันจะหาของหาสัตว์สวยๆเนี่ยค่อนข้างง่ายด้วย และถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีเพื่อนร่วมทีมใส่ สี่ Noblesse อยู่แล้วก็เราให้ Durin ใส่ สี่ Emblem ไปเลย ก็จะคุ้มค่ามากกว่าฮะ หรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยจะเน้น Durin ไปเป็นสาย buff เลย เพื่อนร่วมทีมเนี่ยไม่ได้มีใครใส่ สี่ Noblesse ก็ใส่ สี่ No ได้เหมือนกัน ก็เฉลี่ยอยู่ที่ สอง เซตประมาณนี้เนาะ ส่วนใครเนี่ยไม่ได้ใส่ สอง เซตนี้ก็ผมมองว่าใส่ยำไปเลย น่าจะง่ายที่สุดฮะ เน้น stat สวยๆ เน้นค่า cri rate ค่า cri damage เยอะยำพวก เอ ที เค ยำพวกโบนัสไฟอะไรประมาณนี้ก็คือสามารถยำได้ทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยเรามาดูกันที่ออฟหลักของตัว Artifact กันบ้าง ออฟหลักเนี่ยช่องนาฬิกาแน่นอนฮะ เราต้องใส่เป็นค่าพลังโจมตีเท่านั้นเลยจะคุ้มค่าแล้วก็ดีสุดฮะ ช่องถ้วยเนี่ยผมให้ สอง แบบฮะ จากที่ test มา ลองแล้วเนี่ยโบนัสเสียหายไฟจะได้ damage ที่แรงที่สุดเลย ถ้าเกิดว่าใครพอจะบิวหรือว่าพอจะ balance ค่าพลังโจมตีใกล้ๆ สองพันห้าร้อย ได้ก็เชียร์ว่าเป็นโบนัสเสียหายไฟเลยจะแรงมากกว่าพลังโจมตีฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครหา เอ ที เค ไม่ได้จริงๆ เอ ที เค เราน้อยมาก แล้วก็ถ้วยโบนัสไฟเนี่ยเราไม่มีสวยๆเลย เราสามารถใช้งานฮะเป็นค่าพลังโจมตีได้เหมือนกันฮะ สุดท้ายที่แน่นอนเป็นหมวก cri ฮะ ขาด cri rate ใส่ cri rate ขาด cri damage ใส่ cri damage ส่วนใหญ่แล้วน่าจะใส่เป็น cri rate กันฮะ เพราะว่า Artifact เนี่ยไม่ได้บวก cri rate ฮะ มันจะหาแอบค่อนข้างยากเหมือนกัน ก็ใส่ค่า cri ที่ตัวเองขาดไปเลยเนาะ ทีนี้ฮะเรามาดูที่ออฟรองที่ควรเน้นกันเชียร์ว่าหาค่า cri rate cri damage เป็นหลักเลย ตามมาด้วย เอ ที เค แล้วก็ตามมาด้วยฟื้นฟูพลังงานทำให้เพียงพอฮะ การ balance stat ตามไปเลยฮะ เชียร์ว่า cri rate เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ใครที่สวยก็ แปดสิบ กว่า เก้าสิบ หรือจะร้อยก็ได้ แต่ผมมองว่าสัก เจ็ดสิบแปดสิบ เนี่ยก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะฮะ แล้วก็ cri damage สองร้อย ขึ้นไปสำหรับใครที่ใส่เป็นดาบสาย cri เนาะ หรือใครที่ทำไม่ไหวจริงๆ ผมมองว่าสัก หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยน่าจะเพียงพอการใช้งานแล้วฮะ แล้วก็ เอ ที เค ให้ทำ สองพันห้าร้อย ขึ้นไป ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ buff เต็ม ส่วนใครที่ไม่ถึงจริง ผมมองว่าไม่ต้องซีเรียสฮะ สองพันสี่ร้อย หรือว่า สองพันสามร้อย เนี่ยก็คิดว่าน่าจะพอใช้งานได้ เอาตามที่ไหวเลยฮะ แล้วก็ในส่วนของค่าฟื้นฟูพลังงานฮะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำแบบเล่นได้ทุกปาร์ตี้เลย ครบๆครั้งเดียวจบเนี่ย เชียร์ว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ย จะค่อนข้าง safe เล่นง่าย แล้วก็เล่นลื่นในหลายๆปาร์ตี้ครบหมดเลยฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีปาร์ตี้เฉพาะเป็นปาร์ตี้ที่ gen พลังงานได้ดีมากเก่งมากๆเนี่ย อาจจะแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็คือเพียงพอแล้ว อันนี้ก็แล้วแต่ปาร์ตี้ไปฮะ แต่เชียร์ว่าใครอยากครบจบทำครั้งเดียว save ไปได้หมดเลยลื่นเลยก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะเรามาคุยถึงกลุ่มดาวกันว่ากลุ่มดาวไหนดีเราจะเปิดกลุ่มดาวหรือว่าเปิดประจำตัวดีฮะส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดว่าเราพอมีอาวุธที่ให้เลือกตามภาพฮะพวกอาวุธสายครีเนี่ยที่เป็นห้าดาวใครที่มีดาบพวกดาบอายากาดาบอายาโตะอยู่แล้วหรือว่าดาบ บี พี ขัดห้าเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าเรื่องของดาบเนี่ยน่าจะเพียงพอกับการใช้งานแล้วฮะก็เชียร์ว่าเราไปเปิดฮะทางด้านของกลุ่มดาวพวก ซี หนึ่ง เนี่ยแล้วมีโอกาสไปต่อ ซี สอง เนี่ยมันจะได้ buff เพื่อนเพิ่มร่วมทีมเพิ่มขึ้นรวมถึงฮะมันจะมี buff ตัวเองด้วยก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีมากก็เชียร์ว่า ซี หนึ่ง ซี สอง เนี่ยค่อนข้างดีค่อนข้างแนะนำฮะจึงเชียร์ว่าให้ไป ซี หนึ่ง มากกว่าประจำตัวเว้นแต่ว่าเราจะอยากได้ธนู Venti ในตู้กาชารอบนี้ด้วยก็สามารถเปิดฮะในส่วนของอาวุธได้ผมมองว่าดีทั้งคู่แต่ถ้าเกิดเชียร์ใครพอมีดาบเนี่ยค่อนข้างเชียร์ไปในทางกลุ่มดาวมากกว่านะฮะทีนี้ถัดมาฮะในส่วนของแนวทางการอัพสกิลกันบ้างแน่นอนเราต้องอัพสกิล ulti นำเป็นอันดับแรกเลย damage ทั้งหมดฮะเราอยู่ที่สกิล ulti สกิลท่าไม่ตายเชียร์ว่าควรอัพเต็มฮะแล้วก็สกิลท่าเนี่ย damage เนี่ยเราจะน้อยมากเราจะไม่เน้น damage เลยแต่ว่าเราอัพสกิลธาตุเพื่อเอาฟื้นฟูพลังงานเท่ากับว่าใครที่พลังงานพอแล้วจะอัพแค่แปดอัพแค่เก้าก็ได้ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยพลังงานเพียงพอแล้วถ้าเกิดว่าใครพลังงานเราขาดเนี่ยการอัพขึ้นมามันช่วย gen พลังงานธาตุได้เพิ่มขึ้นถือว่าค่อนข้างช่วยฮะเรื่อง damage เนี่ยเราจะเบามากเราอัพเพื่อเอาพลังงานตรงนี้เนาะผมจึงมองว่าควรอัพเต็มทางใครเนี่ยขาดพลังงานใครที่ไม่ขาดพลังงานตอนเล่นจริงแล้วเวลแปดเวลเก้าก็คือเพียงพอการใช้งานแล้วฮะแล้วก็สกิลหนึ่งเนี่ยเราจะไม่อัพเลยเน้นไปที่ ulti เป็นหลักเนาะแล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะเรามาถึงหัวข้อสุดท้ายกันแล้วคือแนวทางการจัดทีมตัวของ Durin ฮะซึ่งบอกกันว่า Durin เนี่ยเป็นตัวละครที่ลงได้เยอะปาร์ตี้มากหลากหลายทีมมากแล้วแต่ว่าเราจะเอาไปพลิกแพลงในการใช้งานเลยคือมันเยอะมากจริงแล้วก็เล่นได้กับทุกธาตุด้วยคือ Durin เนี่ยเจ็ดธาตุเนี่ยคือสามารถเล่นได้ทุกธาตุเลยครบทั้งหมดเลยฮะผมก็จะมีภาพให้ตามภาพเลยลั่นไปในทีละธาตุหรือว่าทีละ combo ทีละทีมเนาะแล้วก็จะมีสรุปให้ของแต่ละทีมอีกทีนึงอย่างภาพตรงนี้เนี่ยเราจะเอาไปเล่นกับตรงธาตุหินแล้วก็พวกนาเวอิโต้ผมก็บอกว่าเราสามารถเล่นแล้วก็ใช้งานได้เหมือนกันหรือว่าเราเนี่ยจะเอาไปเล่นกับพวกธาตุลมใช้กับพวก Venti หรือว่าเล่นกับลามูดวันเดอร์เนี่ยผมก็มองว่าสามารถเล่นแล้วก็ใช้งานได้เหมือนกันหรือใครถ้าจะเอาไปใส่ในทีมไฟฟ้าทีม overload เนี่ยพวกไรเดนหรือว่าวาเลซ่าก็ยังคงสามารถใช้งานได้คือเราใช้เป็นโหมดแสงเน้นไปที่การลดต้านทานเนาะแล้วก็พวกธาตุไม้เนี่ยก็ยังคงสามารถใช้งานได้พวกคลินิกอะไรประมาณนี้หรือใครจะแปลกหน่อยฮะไปเล่นเบอร์จงเบอร์เจียนผมก็มองว่าถ้าอาจจะมันธาตุเยอะก็เล่นแล้วก็ใช้งานได้หรือจะได้เป็น mono ไฟกับปาร์ตี้ไฟเนี่ยแล้วก็ใส่ธาตุลมไปตัวหนึ่งลดต้านทานได้ไหม ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันฮะคือทีมเนี่ยเยอะมากแล้วก็หลากหลายมากถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นเป็นทีมของโหมดมืดที่เป็นสาย damage เนี่ยเล่นกับพวกตัวละครธาตุน้ำก็สามารถเล่นได้หรือเล่นกับพวกตัวละครธาตุน้ำแข็งก็เล่นได้อีกผมจะมองว่าทีมของ Durin เนี่ยมันมีทีมที่จัดได้หรือว่าเล่นได้ค่อนข้างเยอะค่อนข้างหลากหลายมากๆเลยเนาะแล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะเราจะมาคุยถึงปาร์ตี้ของ Durin ทีละปาร์ตี้ทีละ combo อีกนิดนึงแล้วกันฮะเริ่มกันที่ปาร์ตี้ธาตุหินเนาะ Durin เนี่ยสามารถเล่นเป็น combo ตกผลึกหรือ combo ธาตุหินได้เหมือนกันฮะซึ่งก็ใช้เป็นปาร์ตี้เลยเน้นเป็นธาตุหินหรือว่าเราเนี่ยจะเปลี่ยนตัวละคร DPS ฮะไม่ใช้นาเวียก็ได้ใช้เป็นตัวของอิโต้ก็ได้แล้วก็ใส่พวกอัลบาโดใส่พวกชิโอริมาหรือว่าจงหลี่มาหรือว่าโกโลมาได้ไหมสามารถเล่นแล้วก็ใช้งานได้เหมือนกันหรือว่าเราฮะจะเอาไปเล่นกับตัวละครธาตุลมอย่างเช่นทีม Venti ทีมนี้ Venti ปรับมาใหม่ฮะถือว่าโหดแล้วเก่งมากสำหรับปาร์ตี้นี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ Venti ฮะจะเป็นพวกเซียวหรือเป็นพวกรามุสเนี่ยที่เป็นตัวของตัว DPS ตัวอื่นเนี่ยได้ไหมสามารถเล่นได้เช่นเดียวกันฮะแล้วแต่เราจะเล่นเลยแล้วก็ในส่วนถัดมาฮะเราจะเอามาเล่นกับปาร์ตี้น้ำแข็งเป็น combo ละลายก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันอย่างเช่นเล่นกับตัวของพี่ลี่ก็คือสามารถเล่นได้หรือว่าใครอยากใช้ฮะตัวของ Durin เนี่ยเป็นตัวละคร DPS เองเราก็แค่ใส่ฮะตัวของเซียรีเอา buff เพิ่มอะไรประมาณนี้ใส่โมนา buff เพิ่มอีกฮะก็สามารถเล่นตัวของ Durin เป็นตัวของ DPS combo ละลายระเหยได้แล้วหรือจะเป็นทีมต่อไปฮะเล่นกับ combo overload กับตัวละครธาตุไฟฟ้า damage หลักไฟฟ้าคือเล่นได้หมดเลยใส่ Durin มาใส่ฟิตมาใส่เชฟรูทมาฮะตัวละคร DPS เนี่ยถ้าไม่ใช่ Varesa ก็ไปได้หมดฮะจะเป็นคอริน overload ก็ได้จะเป็นไลเดน overload ฮะก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันเนาะหรือจะเป็นทีมต่อไปฮะเล่นกับธาตุไม้เป็นเผาไหม้กับตัวของคีนิตเนี่ยผมมองว่าเล่นได้ดีมากๆเช่นเดียวกันฮะแล้วก็เล่นง่ายแล้วก็แรงด้วยแปะตัวของธาตุไฟให้โมเรนี่ในการกัดระเหยก็สามารถเล่นได้แล้วก็แรงมากหรือทีมเนี่ยเราใช้โมนาเอามายืนเป็นตัวละคร DPS Durin นอกสนามก็ได้เหมือนกันฮะหรือแม้กระทั่งเราไปเล่นฟูริน่าเล่นเยหรานเล่นอายาโตะหรือว่าเล่นชายหรือเล่นตัวของนิวิเลตก็สามารถเล่นได้คือเล่นเป็นตัวของระเหยเลยแล้วก็เลือกได้ฮะว่าเราเนี่ยอยากจะเอา Durin แปะหรือว่าตัวอื่นแปะแล้วก็ Durin ระเหยก็คือสามารถเลือกแล้วก็เล่นได้หมดเลยเนาะเพราะฉะนั้นภาพรวมเรื่องการจัดทีมของตัวละคร Durin เนี่ยมันเยอะมากมีเป็นสิบ สิบทีม ยี่สิบสามสิบ เลยก็ว่าได้ปรับนิดเปลี่ยนหน่อยเนี่ยก็ได้ทีมใหม่แล้วเพราะฉะนั้นใครที่มี combo น่าเล่นหรือว่าทีมไหนน่าเล่นเนี่ยมาแนะนำกันได้เพิ่มเติมกันได้ทางด้านล่างคลิปนี้เลยเนาะ ก็จบกันไปแล้วฮะสำหรับการไกด์รีวิวเทสตัวละคร Durin ทั้งหมดเลยในคลิปนี้เดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยเราจะมาสรุปภาพรวมอีกหนึ่งครั้งแล้วกันเนาะภาพรวมนะฮะตัวของ Durin ผมมองว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากเพราะว่า gameplay เนี่ยมันเล่นได้ค่อนข้างง่ายแถมมันไปได้ทุกปาร์ตี้หลากหลายปาร์ตี้มากเล่นได้กับทุก combo กับทุกท่านเลยแล้วก็มีให้เลือกสองโหมดด้วยเป็นโหมดรถทานในโหมดแสงฮะแล้วก็โหมดทำ damage และเหยได้ในส่วนของโหมดมืดด้วยแล้วก็จะเหมาะมากสำหรับใครที่ต้องการตัวละครซับ DPS แปะไฟได้นอกสนามเนี่ยตัวของ Durin ค่อนข้างตอบโจทย์ตรงนี้เหมือนกันฮะแล้วก็สำหรับใครฮะที่ยังเลงปาร์ตี้ทีมแม่มดในอนาคตเนี่ย Durin ก็ถือว่าน่าสนใจน่าเก็บไว้เหมือนกันฮะแต่สำหรับใครที่ใน ไอ ดี ยังมีตัวไม่ได้เยอะมากทีมอาจจะไม่ได้หลากหลายมากใน ไอ ดี เนาะและเราก็เน้นโฟกัสฮะทำทีมพรีเมียมของแต่ละตัวละครแต่ละทีมเนี่ยอย่างเช่นรอ full team ของมาวิก้ารอ full team ของสเกิร์ตหรือว่ารอ full team ของนิวเดตอะไรพวกนี้เนี่ยผมมองว่าณปัจจุบันตอนนี้ตัวของ Durin ยังไม่ได้มี full team เฉพาะของตัวเองทีมไหนเป็นพิเศษเนาะเพราะเนี่ยใครที่จะโฟกัสเปิด full team เป็นทีมทีมไปเลยเนี่ยก็แนะนำว่าสามารถข้าม Durin ได้เหมือนกันหรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยกำลังทำทีมพวกจันทงจันทาอยู่อาจจะไปรอคอรามิน่ามาก่อนก็ได้ทีมแก๊งแม่มดเนี่ยเราอาจจะยังไม่ทำหรือว่าอาจจะยังไม่มีก็อาจจะข้าม Durin ไปก่อนได้เช่นเดียวกันนะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้แต่ภาพรวมตัวละครตัวนี้ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจและเก่งมากๆอีกหนึ่งตัวละครแน่นอนฮะเช่นเคยเลยในคลิปนี้พวกเกดยังไงในส่วนของตัวละคร Durin เปิดกันหรือเปล่าเปิดการดาวไหนแล้วก็สำคัญเลยฮะเปิดมาแล้วเพื่อนเนี่ยใช้กับทีมอะไรลองมาแชร์มาแนะนำก็ได้แล้วก็เช่นเคยใครชอบคลิปนี้ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะและก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย